ข้อ 48 อวัยวะรับสัมผัสข้อใดที่รับสิ่งเร้าที่เป็นสารเคมีและอุณหภูมิ กไก่ ตา ขไข่ หู คควาย ลิ้น งองู จมูก เขาถามถูกไหมว่าอวัยวะอะไรที่รับสัมผัสซึ่งเป็นทั้งสารเคมีแล้วก็อุณหภูมิ น้องก็ต้องดูเลยว่า นอกจากคนเราเนี่ยจะสามารถรับสัมผัสซึ่งเป็น sensation หรือว่าการรับรู้ที่ปกติของคนเราได้แล้วเนี่ยยังมีการรับรสรับสัมผัสอื่นๆที่เป็น ตัวกระตุ้นแบบอื่นๆต่างๆ เช่นเป็นภาพเป็นเสียงเป็นสารเคมีเป็นอุณหภูมิอื่นๆได้ ทีนี้เราก็มาดูว่าอวัยวะในข้อใดเนี่ยที่สามารถรับสิ่งเร้าที่เป็นสารเคมีและอุณหภูมิได้เริ่มจากตาก่อน พี่ถามว่าตาของคนเราเนี่ยนะรับข้อมูลทางไหน รับข้อมูลเป็นภาพถูกไหม ซึ่งการเกิดภาพเนี่ยอาศัยการทำงานของแสงที่ตกบริเวณจอของเรตินาถูกปะ เพราะฉะนั้นตาเนี่ยไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นแสงหรือว่าเป็นอุณหภูมิ เราไม่สามารถมองแดดแล้วเรารู้สึกได้ว่า เช่นน้องมีภาพภาพหนึ่งมองอุ้ยเป็นถ่ายกลางแจ้งรับรู้เลยว่าโอ้โหร้อนมากร้อนเข้าตาอย่างนี้ไม่มีถูกไหมก็คือไม่สามารถรับอุณหภูมิไม่สามารถรับสารเคมีได้ แต่สิ่งที่เขารับคือรับแสงและภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้อ2ขอไข่บอกว่าหูรับอะไร หูรับเสียงถูกไหม ซึ่งรับเสียงในรูปของคลื่นเสียงนั่นเอง แต่นอกจากการรับเสียงแล้วเนี่ย หูยังรับสิ่งที่เรียกว่าการสั่นสะเทือนได้ด้วย ซึ่งการสั่นสะเทือนหรือการหมุนหรือว่าจังหวะของตัวระบบเนี่ย คือเกิดจากการรับโดยผ่าน หูชั้นในก็คือมีส่วนที่ช่วยในการทรงตัวนั่นเอง อันนี้คือหู ที่มาดูลิ้นบ้าง ลิ้นล่ะ ลิ้นรับอะไร ลิ้นรับรสชาติถูกไหม ซึ่งรสชาติเนี่ย การที่เรารู้ว่าอาหารแต่ละรสเนี่ย เปรี้ยวหวานเค็ม เรารู้จากอะไร เรารู้จากการที่สารเคมีของอาหารชนิดนั้นมาทำปฏิกิริยากับตัวรับรสที่อยู่บนลิ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นลิ้นเนี่ยเป็นอวัยวะที่สามารถรับสารเคมีได้ถูกไหม แถมเวลาเรากินปุ๊บ เคยกินไหมนะอะไรร้อนๆมันรู้สึกลวกลิ้นลวกปากถูกไหม ก็คือลิ้นก็สามารถรับอุณหภูมิได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดถึงอวัยวะใน4อันเนี้ยที่สามารถรับสารเคมีและอุณหภูมิได้ก็คือข้อคอควายนั่นเองแอบติ๊กไว้ก่อน มาดูข้ององูสิ ข้ององู จมูกเนี่ยก็คือใช้ในการรับกลิ่นถูกไหม แต่การรับกลิ่นเนี่ยก็ถือเป็นการรับสารเคมีชนิดหนึ่ง เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยเกิดขึ้นจากโครงสร้างของสารเคมีระเหยเข้าไปสู่ตัวรับกลิ่นที่อยู่ภายในจมูกของคนเราถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถรับสารเคมีได้ แต่ว่าจมูกรับความรู้สึกร้อนเย็นอุณหภูมิได้ไหม ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิด สรุปใน 4 ข้อนี้อวัยวะที่นอกเหนือจากการรับสัมผัสธรรมดาเนี่ย ก็คือรับเป็นการรับสัมผัสที่พิเศษเป็นกลิ่นรสภาพ อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการใช้ ขอโทษค่ะ อวัยวะที่รับสารเคมีและอุณหภูมิเพื่อไปแปลต่อนั่นก็คือลิ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องก็ต้องตอบข้อคอควายนั่นเองก็คือลิ้นที่รับรสชาติเนี่ยมันรับได้ทั้งสารเคมีแล้วก็อุณหภูมินั่นเองค่ะ